ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้ก็กำลัง บรรยายเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดศีลห้านะโยมเนาะข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย ก็สลับกันโยมระหว่างการโทษของการละเมิดศีลห้าบ้างอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าบ้างนะ ญาติโยมก็ฟังไปเรื่อยๆนะก็คงจะอีกพอสมควรนะโยม ที่นำมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังก็ต้องการให้ญาติโยมได้เห็น ได้สดับปรับฟังพระธรรมกถาที่เป็นสำนวนในพระไตรปิฎก บางสูตรบางตอนอาจจะคล้ายๆกันซ้ำๆกันแต่ก็ถือว่าเป็นพระสูตรที่ได้บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกนะญาติโยมก็ถือว่าเป็นการศึกษาพระปริยัติธรรม เรียกว่าเป็น ปริยัติโยมปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะปริยัติเนี่ยคือการศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ บาลีอรรถกถาฎีกาซึ่งเป็น คัมภีร์เกี่ยวกับ รวบรวมขยายคำสอนของพระพุทธเจ้านะเรียกว่าพระปริยัติสัทธรรม พระปฏิบัติก็คือได้น้อมนำมาปฏิบัติตามที่เราศึกษามาปฏิเวทก็คือผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติถูกตามพระธรรมนั้น ดังนั้นรายการนี้จึงอยากจะนำเสนอธรรมะจากพระไตรปิฎกโดยตรงเลยญาติโยมก็ศึกษา ฟังพระไตรปิฎกอยู่กับบ้านเลยก็ว่าได้นะโยมเนาะ อาศัยทางสถานีวิทยุนะออกอากาศผ่านคลื่น มาที่ วิทยุของโยมถึงเวลาญาติโยมก็เปิด วิทยุหมุนคลื่นมารอที่คลื่นนี้ก็แล้วกันโยม อาตมาจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางในการนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้มีอยู่ในพระไตรปิฎกซึ่งน้อยคนนักที่จะได้อ่านน้อยคนนักที่จะได้เปิด เข้าไปค้นคว้า ซึ่งเป็นแหล่งเดิมของธรรมะจริงๆนะ วันนี้อาตมาก็เลือกพระสูตรจาก ขุททกนิกายคาถาธรรมบทโยมเล่มที่43นะ เรื่องของพรานเบ็ดชื่ออริยะโยม อันนี้เขาก็เป็นชาวประมงยังตกปลาอยู่นะ แต่พอได้ฟังธรรมะแล้วก็เลิกโยมเห็นโทษของการฆ่าสัตว์เห็นโทษของการเบียดเบียนผู้อื่นเรียกว่าทิ้งเบ็ดเลยว่างั้นเถอะโยม ทิ้งอุปกรณ์ในการทำลายผู้อื่นนะเรียกว่าบรรลุธรรมะว่างั้นเถอะ เห็นโทษของการเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น อย่างแจ่มแจ้งไม่กล้าทำอีกต่อไป เรื่องของนายพรานเบ็ดชื่ออริยะโยม ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพรานเบ็ดชื่ออริยะ ชื่อเพราะซะด้วยนะโยมนะ อริยะแปลว่าประเสริฐโยม คนหนึ่งได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณ เตนะอริโยโหติเป็นต้น พรานเบ็ดต้องการให้พระศาสดา ตรัสเรียกตนว่าอริยะ ความพิสดารว่าวันหนึ่งพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรค ของนายอริยะนั้นเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในบ้าน ใกล้ประตู ด้าน ทิศอุดรโอ้เรียกว่าทิศเหนือ ของเมืองโยมแห่งกรุงสาวัตถี อัน ภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้วเสด็จ มาแต่บ้านนั้น ขณะนั้นพรานเบ็ดนั้นตกปลาอยู่ด้วยเบ็ด เห็นภิกษุ สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้ทิ้งคันเบ็ด ยืนอยู่แล้ว อายพระเหมือนกันโยมนะ อายพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นพระแล้วเนี่ย การที่เราเห็นพระ เราจะมีความรู้สึกว่าพระท่านจะเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนิยมการไม่เบียดเบียน สอนให้ผู้อื่นไม่เบียดเบียนนะ เห็นพระเหลืองเห็นพระท่านเดินมาก็เกิดความละอายว่าเรากำลังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่นี่ก็ ทิ้งเบ็ดทันทีเลยโยมอันนี้ก็เป็นสปิริตอย่างหนึ่งนะเป็นความละอายชั่วกลัวบาป โดยอาศัยผ้าเหลืองเนี่ย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ฟังธรรมะนะโยมนะ แต่ก็มีจิตใจกลัวต่อบาปกรรมแล้วนะ พระศาสดาเสด็จกลับประทับยืนอยู่ณที่ไม่ไกลพรานเบ็ดนั้นตรัสถามชื่อของพระสาวกทั้งหลาย มีพระสารีบุตรเถระเป็นต้นว่าเธอชื่ออะไรภิกษุ เธอชื่ออะไรคือถามภิกษุหลายๆรูปนะ แม้พระสาวกเหล่านั้นก็กราบทูลชื่อของตนของตนว่าข้าพระองค์ชื่อสารีบุตร ข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะพระพุทธเจ้าข้าเป็นต้น พรานเบ็ดคิดว่าพระศาสดาย่อมตรัสถามชื่อสาวกทุกองค์ เห็นจักตรัสถามชื่อของเราบ้าง <laughs> อยากให้พระเจ้าถามชื่อตัวเอง ว่าด้วยลักษณะผู้เป็นอริยะและไม่ใช่อริยะ พระศาสดาทรงทราบความปรารถนาของพรานเบ็ดนั้นพระองค์ทรงรู้ใจนะโยมนะมีเจโตปริยญาณเป็น พุทธบารมีของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งโยมที่เป็นเครื่องช่วยในการ บรรยายธรรมะเทศนาสั่งสอนให้ผู้ฟังได้บรรลุได้เห็นธรรมะ อันนี้ก็เป็นพุทธบารมีโยมที่พระองค์ทรงรู้ใจว่า พรานเบ็ดนั้นอยากให้พระองค์ทรงถามชื่อนะ จึงตรัสถามว่าอุบาสกเธอชื่ออะไรเมื่อเขากราบทูลว่าข้าพระองค์ชื่ออริยะพระเจ้าค่ะ จึงตรัสว่าอุบาสกผู้ที่ฆ่าสัตว์ เช่นท่านจะชื่อว่าอริยะไม่ได้เห็นไหมโยม อริยะแปลว่าประเสริฐนะ ประเสริฐนี้ไปฆ่าสัตว์ จะประเสริฐได้อย่างไรล่ะ ส่วนผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่เบียดเบียน มหาชนจึงชื่อว่าอริยะ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า นะเตนะอริโยโหติ เยนะ ปานาติหิงสติ อหิงสาสัพพะปานานังอริโยติปวุจจติ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นอริยะเพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์ คือไม่ได้ดีตามชื่อนะโยมนะ ไม่ได้เอาชื่อมาวัดคุณงามความดีนะ บุคคลที่เรากล่าวว่าเป็นอริยะเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเห็นไหมโยม ท่านบอกว่าในอรรถกถาขยายความว่าบทว่าอหิงสาความว่าเพราะไม่เบียดเบียนมีคำอธิบายไว้เช่นนี้ว่า บุคคลไม่เป็นผู้ชื่อว่าอริยะเพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย แม้ตัวเองจะชื่อว่าประเสริฐประเสริฐนะแต่ยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยู่จะประเสริฐไม่ได้โยมไม่ใช่จะประเสริฐเพราะชื่อนะ ส่วนผู้ใดตั้งอยู่ไกลจากความเบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี่แหละ เพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงด้วยฝ่ามือเป็นต้น คือเพราะความที่ตนตั้งอยู่แล้วในภาวนามีเมตตาเป็นต้น เมตตาคือความปรารถนาดีหวังดีแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงโยมนะ มีความรักใคร่เมตตาสงสารเขาไม่กล้าที่จะทำร้ายชีวิตเขา ผู้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าอริยะ ในการจบเทศนาพรานเบ็ดตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วเห็นไหมโยมเนี่ยบรรลุธรรมะเลยนะ ทิ้งเบ็ดตลอดชีวิตเลยนะโยมนะ บุคคลที่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ย ไม่หันกลับไปละเมิดศีลห้าอีกแล้วนะเป็นคุณธรรม เป็นคุณธรรมที่มีอยู่อย่างถาวร ในจิตของพระอริยบุคคล คือพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจะไม่มีจิตคิด ละเมิดศีลห้าอีกแล้วตลอดชีวิตของท่านแม้ชาติต่อไปนะโยมท่านก็จะไม่มีการละเมิดศีลห้าอีก จนกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลผู้มาประชุมกันแล้วดังนี้แหละ เรื่องพรานเบ็ดชื่ออริยะ ก็จบโยม เขาเลิกฆ่าสัตว์ไปแล้วนะโยมนะ พวกเรานี่ยังถือเบ็ดถือแหถือฉมวกอยู่โอ้โยมเนาะ ฉมวกน่ากลัวมากนะโยมนะเราไปปัก ไปปักไปแทงสัตว์เนี่ยไอ้ฉมวกอันนี้แหละมันจะมาเป็นอารมณ์ตอนก่อนตาย ให้แก่เรา ถ้าเราไปนึกถึงฉมวกแล้วก็ นู่นแหละโยมปิวเลยแหละ <laughs> ดิ่งลงไปนรก ไปพบกับฉมวกเหล็ก มีไฟติด ลุกโพลงโชติช่วงปักโยม ปัก เรียกว่า ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนะถูกทรมาน ด้วยวิบากกรรมที่เราเคยไปทำกับสัตว์เอาไว้ เป็นคำสอนของพระเจ้าที่มีเหตุมีผลโยมแล้วก็มีตัวอย่างเยอะแยะมากโยมในสมัยก่อนนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาแสดงโทษของ การละเมิดศีลห้าการเบียดเบียนสัตว์ซึ่งญาติโยมที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะ อาตมาก็ได้นำ เรื่อง วิบากกรรมของการละเมิดศีลเนี่ย ในสูตร อื่นๆก็เคยบรรยายไปบ้างแล้วนะเดี๋ยวมันคงจะพอนึกออกอยู่ เรื่องของ พรานเบ็ดชื่ออริยะ ก็คงจะจบไว้ที่เพียงเท่านี้ เวลาเหลืออีกโยมเดี๋ยวโยมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องของ ความอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันการจองเวรจองล้างจองผลาญ ไม่ให้อภัยกันเนี่ยเกิดมาชาติใดๆก็มาเป็นคู่เวรกันอยู่อย่างนี้แหละแก้ไม่ตกโยม เรียกว่าแก้ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นความอาฆาตที่ผูกเวร จองเวรกันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่า กฎแห่งกรรมที่ลึกลับสลับซับซ้อนมาก แม้ชาตินี้ เห็นหน้ากันยังไม่เคยทำอะไรให้กันเลยแต่ความโกรธความอาฆาต มันก็เกิดขึ้นทันทีที่เห็นหน้าโยมอันนี้มันเป็นเพราะ เคยสร้างกรรมชั่วร่วมกันมาเคย ตั้งจิต คิดพยาบาทไม่ให้อภัยวิบากกรรมของความพยาบาทก็ไปตกนรกมาแล้วนะ แต่เศษกรรมที่คิดพยาบาทเอาไว้เนี่ยมันทำให้ต้องมา สร้างบาปสร้างกรรม ต่อกันและกันอีกทั้งสองฝ่ายโยม นิยมฟังเรื่องของกุมาริกากินไข่ไก่ <laughs> เนี่ยทำไมกุมาริกาเด็กหญิงชอบกินไข่ไก่โยม อยู่ในเล่มเดิมนี่แหละ คาถาธรรมบท เล่มที่43เนี่ย ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภ กุมาริกาผู้กินไข่ไก่คนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ประ ทุกขูปทาเนนะเป็นต้น แม่ไก่ผูกอาฆาตในนางกุมาริกา ได้ยินว่าบ้านหนึ่งชื่อปันธุระ อยู่ไม่ไกลเมืองสาวัตถี ในบ้านนั้นมีชาวประมงอยู่คนหนึ่ง เขาเมื่อไปยังเมืองสาวัตถี เห็นไข่เต่าริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดีแล้วถือเอาไข่เต่าเหล่านั้นไปสู่เมืองสาวัตถี ให้เต็มเอาไปให้ต้มในเรือนหลังหนึ่งแล้วเคี้ยวกิน ได้ให้ไข่ฟองหนึ่งแก่กุมาริกาในเรือนนั้น นางเคี้ยวกินไข่เต่านั้นแล้วจำเดิมแต่นั้นไม่ปรารถนาซึ่งของควรเคี้ยวอย่างอื่น <laughs> ติดอกติดใจในรสของไข่เต่าโยมอย่างอื่นไม่กินแล้วขอกินไข่เต่าอย่างเดียวโยม ไข่เต่าไม่ใช่ของจะหาง่ายๆนะโยมนะ ครั้งนั้นมารดาของนางถือเอาไข่ฟองหนึ่งจากที่แม่ไก่ไข่แล้ว ได้ให้แก่นาง นางเคี้ยวกินไข่ไก่ฟองนั้นแล้ว อันความอยากในรสผูกแล้ว โยม จำเดิมแต่นั้นก็ถือเอาไข่ไก่มาเคี้ยวกินเองทีเดียว <laughs> โอ้โหโยมติดใจมาก เรียกว่าไม่สำรวมในลิ้นนะโยมเนี่ย ไม่สำรวมในชิวหินทรีนะติดใจในรสตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ที่มีหญ้าเป็นอาหารได้ตามพระสูตรอีกสูตรหนึ่งนะโยม ที่ท่านตรัสว่าบุคคล คนพาลกินอาหารติดใจในรส ทำกรรมลามกไว้ในชาตินี้เมื่อตายไปแล้วจะเข้าถึงความเป็นสหายของสัตว์ ที่มีหญ้าเป็นภักษาโยม นิยมค่อยฟัง สูตรนี้ตอนว่าด้วยอาทีนวกถานะว่าด้วยโทษของกามโยม นางคนนี้ก็ติดใจในรสของไข่ไก่นะ ในเวลาตกฟองแม่ไก่เห็นกุมาริกานั้นถือเอาไข่ของตนเคี้ยวกินอยู่ ถูกกุมาริกานั้นเบียดเบียนแล้วผูกอาฆาต ตกไข่ออกมาฟองไหนเด็กหญิงคนนี้ก็ไปเอามากินเอามากินอยู่ มันก็จำหน้าได้นะจำหน้าคนที่มาเอาไข่มันได้ มันก็รักไข่ รักลูกของมันโยมก็เกิดผูกอาฆาต จองเวร มองดูหน้าของเด็กหญิงคนนี้โยม ตั้งความปรารถนาว่าบัดนี้เราเคลื่อนจากอัตภาพนี้แล้ว พึงเกิดเป็นยักษินีเป็นผู้สามารถจะเคี้ยวกินทารกของเจ้า คือถ้าตายจากชาตินี้ขอให้ เกิดเป็นนางยักษินีนะ กินลูกของมันเลยว่างั้นเถอะโยม แม่ไก่ทำกาละแล้ว บังเกิดเป็นนางแมวในเรือนนั้นนั่นเองโอ้โยม ปรารถนาไปเกิดเป็นยักษ์ยังไม่ได้ไปเป็นยักษ์นะ ไปเกิดเป็นแมวซะก่อนโยม จิตอาฆาตจิตนึกถึงมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละโยม การจองเวรกันให้เกิดทุกข์ แม้นางกุมาริกานอกนี้คือ เด็กหญิงที่ชอบไปกินไข่ไก่นี่นะโยม ทำกาละแล้วบังเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกัน อันนี้เป็นความเสพคุ้นของความชอบนะโยมอุปาทานเนี่ย เมื่อชอบสิ่งใดๆแล้วก็มักจะนึกถึงสิ่งนั้นๆการนึกถึงสิ่งนั้นๆบ่อยๆด้วยอุปาทานเนี่ย มันเป็นเหตุให้เกิดภพได้นะ อย่างนางนึกถึงแต่รังไก่รังไข่ไข่ไก่แม่ไก่เนี่ย ไปเห็นบ่อยๆทุกวันทุกวันมันก็เสพคุ้นโยมพอเสพคุ้นนี่ก่อนตายก็นึกถึงหน้าไก่ นึกถึงแม่ไก่นึกถึงไข่ไก่โยมก็เป็นอารมณ์ก่อนตาย ชักปฏิสนธิในท้องไก่เลยโยม <laughs> ไปเกิดเป็น ไข่ไก่ในท้องแม่ไก่เนี่ยนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะ ความผูกพันอารมณ์ที่จะชักปฏิสนธิเนี่ย ทีนี้เป็นอย่างไรแม้นางกุมาริกานอกนี้ทำกาละแล้วบังเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกันแม่ไก่ตกฟองทั้งหลายแล้ว นางแมวมาเคี้ยวกินฟองไข่เหล่านั้นแล้วแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็เคี้ยวกินแล้วเหมือนกัน แม่ไก่ทำความปรารถนาว่าไอ้พวกนี้มันลืมชาติแล้วนะอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเคยเกิดเป็นกุมาริกา ไก่อาจจะไม่เคยรู้ว่าตัวเองเคยเกิดเป็นเด็กหญิงมาก่อนนะแมวก็อาจจะ จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยเกิดเป็นแม่ไก่มาก่อนเพราะว่าภพชาติมันปกปิดแล้วโยมจะลืมชาติของตัวเอง แต่ด้วยเจนาที่ผูกเวรจองเวรกันเนี่ยมันติดมาว่าทำให้เราต้องมาทำลาย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เราเกลียดเนี่ยโยม เนี่ยความพยาบาทติดมาโยม ทีนี้ ไก่ก็ตั้งความปรารถนาว่าเจ้าเคี้ยวกินฟองไข่ทั้งหลายของเราตลอดสามคราวบัดนี้ยังปรารถนาจะเคี้ยวกินเรา เราเคลื่อนจากอัตภาพนี้แล้วพึงได้เพื่อเคี้ยวกินเจ้าพร้อมทั้งลูก เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วบังเกิดเป็นนางเสือเหลืองโอ้โย ไก่เกิดเป็นเสือเหลืองฝ่ายนางแมวนอกนี้ทำกาละแล้วบังเกิดเป็นนางเนื้อ ในเวลานางเนื้อนั้นคลอดแล้วนางเสือเหลืองก็มาเคี้ยวกินนางเนื้อนั้น พร้อมด้วยลูกทั้งหลาย สองสัตว์นั้นเคี้ยวกินอยู่อย่างนี้ยังทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่กันและกันใน500อัตภาพ จองล้างจองผลาญเป็นคู่เวรคู่กรรมโยม ให้ทุกข์ให้โทษสร้างบาปสร้างกรรมมาด้วยกันนี่500ชาติโยม แต่ละฝ่ายก็ฆ่าฝ่ายตรงข้ามมาคนละ500ชาติ500ชาตินะ ในที่สุดนางหนึ่งเกิดเป็นยักษินี นางหนึ่งเกิดเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถีโอ้โยม ทีนี้เป็นอย่างไรนะ อ๋อตรงนี้เบื้องหน้าแต่นี้พึงทราบโดยในที่กล่าวไว้แล้วในพระคาถาว่านะหิเวเรนะ เวราหิอเวรานิเป็นอาทินั่นแหละแต่ในเรื่องนี้พระศาสดาตรัสว่า ก็เวรย่อมระงับด้วยความไม่มีเวร ย่อม ไม่ระงับด้วยเวร ก็เวรย่อมระงับด้วยความไม่มีเวร ย่อม ไม่ระงับด้วยเวรอ๋ออันนี้ถูกแล้วนะโยมนะเวรเนี่ยถ้าจะระงับได้เนี่ยต้องระงับด้วยความไม่มีเวรนะ จะไม่ระงับด้วยการจองเวรโยมดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ชนแม้ทั้งสองนั้น จึงตรัสพระคาถาว่า ตรงนี้โยม ข้อความก่อนที่จะตัดพระคาถานี้นะ โยมก็อาจจะยังไม่ได้ฟังนะโยมนะเพราะว่าท่านบอกว่าอยู่ในอีกสูตรหนึ่งโยม ตรงนี้นะพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พระองค์ได้ทรงตรัส พระคาถานี้ว่า ก็เวรย่อมระงับ ด้วยความไม่มีเวร ย่อมไม่ระงับด้วยเวรอันนี้โยมคงเข้าใจนะแต่ว่าโยมฟังตรงนี้ไปก่อนนะโยมอาจจะยังจับประเด็นไม่ได้เดี๋ยวอาตมาจะนำเรื่องของ นางยักษินีนะ มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะซึ่งอยู่ในอีกเล่มหนึ่งนะ โยมฟังคาถานี้ไปก่อนโยมนะจึงตรัสพระคาถาว่าประทุกขูปทาเนนะโยอัตโนสุขะ มิชติ เวระสังสักขะสังสัตโถเวราโสนะปริมุจจติ ผู้ใดย่อมปรารถนาสุขเพื่อตน เพราะก่อทุกข์ให้ในผู้อื่นผู้นั้นเป็นผู้ระคนด้วยเครื่อง ระคนคือเวรย่อมไม่พ้นจากเวรได้ อันนี้คือเป็นความหมายว่าเดี๋ยวโยมฟังท่านอธิบายใน อรรถกถานะ ในบทว่าประทุกขูปทาเนนะความว่าเพราะก่อทุกข์ในผู้อื่น จะก่อทุกข์โดยการฆ่าก็ดีโดยการลักก็ดีโดยการประพฤติผิดลูกเมียเขาโดยการพูดปดก็ดีโยมชื่อว่าก่อทุกข์ให้กับผู้อื่นนะ อธิบายว่าเพราะยังทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นเนี่ยเรียกว่าเราไปก่อเวรแล้วนะโยมไปสร้างเวรไว้แล้วนะ บาทพระคาถาว่าเวระสังสักขะสังสัตโถความว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ระคนแล้วด้วยเครื่องระคนคือเวร อันตนทำให้แก่กันและกันด้วยสามารถแห่งการด่าและการด่าตอบ การประหารและการประหารตอบเป็นต้นนะถ้า เขาด่าเราเราด่าตอบ ชื่อว่าเป็นการผูกเวร เขาประหารเรา เราประหารตอบก็ชื่อว่าเป็นการผูกเวรโยมนะคล้ายๆว่า อะไรนะ ตาต้องแลกด้วยตาใช่ไหมโยม แขนต้องแลกด้วยแขนชีวิต ต้องแลกด้วยชีวิต หรือว่า ตาต่อตา ฟันต่อฟันอะไรอย่างนี้โยมนะ ฆ่าต่อฆ่าเนี่ย อันนี้ชื่อว่าเป็นการผูกเวรโยมเป็นการก่อเวรสร้างเวรภัยให้กับตัวเอง แต่พระอริยสาวกเนี่ย ท่าน จะไม่มีเวร ไม่ผูกเวรเป็นผู้พ้นแล้วจากเวรภัยเพราะว่า ไม่ก่อความเบียดเบียนให้กับผู้อื่นไม่ฆ่าผู้อื่นไม่ลักของผู้อื่นไม่ประพฤติผิดในของรักของหวงของผู้อื่น พระอริยสาวกนั้นจึงเป็นผู้ที่หมดเวรภัยไม่มีเวรภัยแต่ที่ไหนๆแล้วโยม ในคาถาตรงนี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเนี่ย คือต้องการให้พวกเรารู้ว่าถ้าหากว่าปรารถนาสุขแก่ตนเนี่ยอย่าไปทำทุกข์ให้กับผู้อื่น เพราะทุกข์ที่เราไปทำให้กับผู้อื่นมันจะย้อน กลับมาตอบสนองเราในภายหลัง ที่เรียกว่าให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัวนะ เราไม่สามารถที่จะพ้นจากเวรภัยไปได้เพราะการละเมิดศีลห้าในข้อใดข้อหนึ่งเหมือนกับเรื่องที่ เด็กหญิงกุมาริกาทั้งหลายเนี่ยที่ว่าฆ่ากันไปฆ่ากันมาตั้ง500ชาติโยมแล้วก็สุดท้ายก็จะ มาเกิดเป็นนางยักษินีก็มาจองล้างจองผลาญกันอีกในเรื่องของนางยักษินีนะ เดี๋ยววันต่อไปอาตมาจะนำเรื่องของนางยักษินีเนี่ย ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าเรื่องราวของนางยักษินีที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นอย่างไรวันนี้เวลาหมดแล้วโยมนะอาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร